ณวันสิ้นงวดบัญชีมียอดคงเหลือของบัญชีต่างๆดังนี้นะครับ เขาให้ข้อมูลที่เป็นดอกเบี้ยค้างจ่ายลูกหนี้กำไรสะสมเงินฝากธนาคารค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเงินกู้ที่ดินตั๋วเงินรับ แล้วก็ถามว่าหุ้นสามัญนั้นมียอดคงเหลือเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์ตรงนี้เนี่ยก็คือการใช้สมการบัญชีมาหาคำตอบนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็จะตั้งที่สมการบัญชีก่อนนะครับ สมการบัญชีก็คือสินทรัพย์ เท่ากับหนี้สิน บวกด้วยทุนนะครับ คราวนี้เราก็แทนค่าไปนะครับ ชื่อบัญชีต่างๆนั้น เราจัดกรุ๊ปให้อยู่ในหมวดบัญชีที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เริ่มต้นที่สินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ ตัวแรกก็คือลูกหนี้นะครับ ห้าหมื่น บาท เงินฝากธนาคาร หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า หนึ่งหมื่นสองพัน ที่ดิน สองแสนเก้าหมื่น ตั๋วเงินรับ แปดหมื่นสองพัน นะครับ เอามารวมกันทั้งสิ้นก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ มันมาจากส่วนประกอบก็คือ ห้าหมื่น คือลูกหนี้นะครับ มาจากเงินฝากธนาคาร หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน มาจากค่าเช่าจ่ายล่วงหน้านะครับ ถือเป็นสินทรัพย์ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน มาจากที่ดินนะครับ สองแสนเก้าหมื่น และก็มาจากตั๋วเงินรับนะครับ อีก แปดหมื่นสองพัน นะครับ พวกนี้นะครับเรามารวมกันก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของหนี้สินบ้างนะครับ ในส่วนของหนี้สิน ตัวแรกนะครับ ก็คือดอกเบี้ยค้างจ่ายนะครับ ถือเป็นหนี้สิน สี่พันสามร้อยห้าสิบ และก็มีเงินกู้นะครับ อีก ห้าหมื่นหนึ่งพัน เอาสองตัวนี้มารวมกันนะครับ คือยอดรวมของหนี้สินนะครับ ก็คือ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ เราได้ ยอดรวมของสินทรัพย์และหนี้สินแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาหาบัญชีทุนกันนะครับ ซึ่งจากสมการตรงนี้เนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าทุนเท่ากับเท่าไหร่ ทุนรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือการนำ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ลบด้วยหนี้สินนะครับ ห้าห้าสามห้าศูนย์ ลบกันแล้วก็จะกลายเป็นทุนนะครับ ซึ่งจะมีทุนรวมทั้งสิ้นนะครับ เท่ากับ ห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะครับ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน หกร้อยห้าสิบ เรารู้แล้วว่าทุนรวมมีเท่ากับเท่านี้นะครับ คราวนี้ ในโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่ามีบัญชีกำไรสะสม ซึ่งบัญชีกำไรสะสมนั้นถือเป็นบัญชีหมวดที่สาม ก็คือบัญชีหมวดทุนนะครับ เท่ากับ แปดพันแปดสิบแปด ดังนั้นในยอดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากกำไรสะสม แปดพันแปดสิบแปด และในโจทย์ก็ไม่ได้บอกมีรายการอื่นๆเลยที่อยู่ในหมวดที่สามนะครับ ยกเว้นตัวเดียวก็คือหุ้นสามัญ ซึ่งหุ้นสามัญนั้นถือเป็นบัญชีหมวดที่สาม ดังนั้นก็หมายความว่าอีกหนึ่งรายการก็คือหุ้นสามัญ ซึ่งโจทย์เขาถามว่าหุ้นสามัญเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ว่าสองรายการนี้รวมกันเนี่ยจะได้เท่ากับ ห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า หุ้นสามัญเท่ากับเท่าไหร่ก็คือการนำ ห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ คือยอดรวมทั้งหมดตั้ง ลบด้วยกำไรสะสมที่เราทราบตัวเลขแล้ว ลบกันแล้วก็จะกลายเป็นหุ้นสามัญนะครับ เท่ากับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ดังนั้นคำถามก็ถามว่า หุ้นสามัญเท่ากับเท่าไหร่ ก็ตอบได้เลยนะครับว่า เท่ากับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่ง คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ